ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับตอนสายๆนะครับวันทำงาน ของใครหลายๆคนนะครับ ซึ่งเราจะนำ เหรียญมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับซึ่งวันนี้เรายกตัวอย่างเหรียญมา1ชนิดนะครับเป็นชนิดละ1บาทนะครับซึ่ง มีความสวยงามครับมีความพิเศษครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเหรียญ1บาทนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นทั้งมือเก่าและมือใหม่นะครับได้รับทราบข้อมูลกัน ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรา นั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกกันเลยนะครับ เป็นเหรียญ1บาทนะครับปี พุทธศักราช 2546 นะครับซึ่ง เหรียญปี 46 นี้นะครับ แบ่งออกมาเป็น2แบบนะครับนั่นก็คือแบบ เลข6ม้วนเล็กครับและเลข6ม้วนใหญ่นะครับเราไปดู ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะมา รับชม เกี่ยวกับเรื่องราคานะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญคิวโปนิกเกิลนะครับราคาอยู่ที่1บาทครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ20มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะครับส่วน ด้านขวานะครับก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายครับก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่9นะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับจะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระศรีรัตนเจดีย์นะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับด้านบนของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับถัดลงมาก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2546 นั่นเองนะครับ ส่วน ด้านล่างครับจะเป็นเลข1ไทยนะครับ กับเลข1อาราบิกนะครับตามด้วยข้อความคำว่าบาทนะครับ สำหรับเหรียญ1บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2546 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 236 ล้านนะครับ 533,000 เหรียญนะครับ เป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆครับ แต่ก็ มีราคาที่ประเมินไว้ก็ไม่น้อยหน้าเหรียญอื่นๆเลยนะครับ ถึงแม้จะมียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นจำพวก แบ่งเป็น เลข 6 ม้วนเล็กและเลข 6 ม้วนใหญ่นะครับ ซึ่งราคานั้นก็แตกต่างกันไป สำหรับราคาที่ประเมินไว้ครับ ราคาประเมินไว้ สำหรับเลข 6 ม้วนเล็กนะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 40 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC ส่วนเลข 6 ม้วนใหญ่นะครับ ก็ จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงกว่านะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 80 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้ เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมี ยอดผลิตออกมาที่น้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องติดลำดับนะครับ มารวยอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการ ของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญเช่นเหรียญ ที่มีลักษณะแบบพระเศียรตรงหรือพระเศียรเอียงนะครับ ซึ่งราคานี้ค่อนข้างจะสูงนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่หลักหลายร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญที่มีลักษณะพิเศษแบบนี้ มาดูกันที่ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2530 นะครับ ซึ่งมีเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้สะสมกัน สำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ โดย เหรียญนี้ก็ยังสามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาท เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตร น้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองครับ ส่วนด้านขวานี้นะครับ ด้านขวาของเหรียญนี้ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น พระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2530 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 1 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2530 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 329 ล้านครับ 471,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นอื่นๆนะครับ ทุกรุ่นนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน ต่อไปนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 40 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงครับก็อย่างที่มารวยได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ครับให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้นะครับ ต้องเป็นเหรียญที่เกิดจากความผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ไม่ใช่เป็นเหรียญที่ ปรับแต่งหรือจัดทำขึ้นมานะครับ ซึ่ง เหรียญที่มีลักษณะพิเศษก็ยังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการนะครับ กว่าเหรียญหายากทั่วไปนะครับ เนื่องจากว่าราคานั้นค่อนข้างจะสูงหาค่อนข้างจะยากครับเพียงแค่สังเกตนิดเดียวนะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มีปั๊มซ้อนนะครับ หรือว่าเหรียญที่มีพระเศียรตรง พระเศียรเอียงต่างๆนะครับ ซึ่งนักสะสมเหรียญกำลังต้องการเป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับ เหรียญลักษณะพิเศษแบบนี้นะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทครับปีพ.ศ. 2539 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับยอดผลิตออกมาที่น้อยกว่า2เหรียญที่ นำมาแนะนำก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องการประเมินราคานะครับ เราก็ควรจะรู้จักข้อมูล ที่อยู่ในตัวเหรียญนั้นๆก่อนนะครับ ซึ่ง ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญคิวโปนิเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ส่วน ด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และก็ปีพ.ศ.ที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพ.ศ. 2539 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลข1ไทยครับกับเลข1อาราบิกครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้ายตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ1 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 98 ล้านนะครับ 487,000 เหรียญนะเป็นยอดผลิตที่ยังถือว่าค่อนข้างจะเยอะครับ แต่ก็ยังน้อยกว่า2เหรียญที่นำมาแนะนำที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น มือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ ขอ อนุญาตนะครับทำความเข้าใจครับเหรียญปีพ.ศ. 2539 ชนิด 1 บาทนี้นะครับได้จัดทำขึ้นมา 2 แบบครับ แบบแรกก็คือแบบเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับก็ จัดทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ ของราชนะครับ50 ปีนะครับกาญจนาภิเษกนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ใช้ในระบบหมุนเวียนของเรานะครับ นั่นก็คือ เหรียญ 1 บาทครับปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญ ปีพ.ศ. 2539 เนี่ยราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 60 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใด มารวยก็ต้องขอกราบอภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอ เหรียญอะไรเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ